ทำ ต้องปันซอย ปันซอยตัวนี้เอาไปใส่ที่ชายคาวัด
อืม
หรือว่าเป็นชายคาของศาลาอะไรก็ได้เนาะที่เป็นของสาธารณะ
ครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรการต้องลายหรือ
การต้องลายปานซอย
อ๋อ
การต้องลายพันซอยผสมไตผสมพม่าเนี่ยครับ
อ๋อ
อันนี้มาเป็นลายของไทยใหญ่แล้วก็ ของพม่าด้วยเอามาผสมผสานกัน
ครับ
ครับแต่ละลายแต่ละอันอย่างของลายของไทยใหญ่เนี่ยครับมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละชุมชน แต่ละหมู่บ้านกันแต่ว่าละลายมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะลายของที่บ้านปะแพเนี้ย ก็เราก็ถือเอกลักษณ์ของลายของบ้านปะแพ
ครับ
แล้วก็ของ ที่อำเภอเมืองอำเภอขุนยวมที่ขุนยวมแล้วก็ที่แม่ลาน้อยอันนี้ก็ที่แม่ลาหลวงอันนี้ก็ มันเป็นลายของไทยใหญ่เหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน